คนดวงดีจอดรถขี้ยังเจอเห็ด คนดวงเม็ดไปเก็บเห็ดยังเหยียบขี้ แต่วันนี้ฉันคิดว่าฉันดวงดี ไม่เจอขี้แต่เจอเห็ด เสร็จตุเลย เบิ้งพี่น้องเห็ดเฮามื้อนี้แต้วแววสำบายดีพี่น้องปองไปอายใส่ยิงกาวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปแล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเบิ่งเห็ดเฮา กลับมาพบมาพอกับคลิปหาเห็ดของตะลุยกับยายเตียคือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าก็พอได้เก็บได้ หาเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นมาส้มกันไปมื้อนี้เฮาเราพอเป็นหมู่หรือว่าแนวเลอ เนาะพี่น้อง เบิ่งกันไปครับพี่โรมครับผมว่าสันโอ้ยเนาะ <laughs> ไปลุยพี่น้อง เดี๋ยวเตี้ยออกไปละ บ่ปากอีกเลยได้เพื่อนว่า พี่น้อง เดี๋ยวเตี้ยเจอแล้ว ดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้พี่น้องเลย พี่น้องพออีกแล้ว ดอกแรกแหกหมาน เออได้เท่าละดอกสองดอกนะ นี่ ดอกนั้น หลับ อืมมองมันออกแต่ละปี เอ้ตัวตัวไหนนั้น ดอกสวยงามมาก คือเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่โอ้โหสองดอก ดอกนั้น
ดอกหนึ่งมันแตก
เออดอกนั้นแตก สองเอ้ยน้อง
อืมงาม
โอ้ยสวยๆ นี่พี่น้อง เห็ดเตี้ยเจอแล้ว เห็ดผึ้งซาดดอกสวยๆ อืม
มันแซ่บมดก็กิน
อืม นี่พี่น้องเห็ดผึ้งดำ เดี๋ยวเตี้ยหาบ่เห็นแน่อันเด
ที่ดื้ออันนี้
เออนะฮะแล้วผู้ผู้ผู้ในเงาไฟนะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อันนี้
<laughs> เดี๋ยวเตี้ยหาเห็ดบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว <laughs> นึกว่าใบตอง
ยายเตี้ยสิเหยียบเห็ด ว่างกระตาไว้คือคือนี่เพิ่นแลนเฮาไปเก็บเพิ่นแลนเฮาไปซื้อดอกใหญ่เพิ่นบ่เห็นนี่ไปแลนไปซื้อดอก ในนี้เพิ่นมีเห็นเออเกือบเหยียบ นี่ดอกนี้พี่น้อง เห็ดถ่านเลือด พี่น้อง เห็ดเพิ่งเข้าแล้วเนาะคือว่าเนาะ
อืม
อืมเห็ดเพิ่งเข้าพี่น้องเลย นี่พี่น้องเดี๋ยวเจออีกแล้ว เห็ดเพิ่งเหลืองเห็ดเพิ่งข้ามบ่เห็ดเพิ่งข้ามเนาะเห็ดเพิ่งข้ามเพิ่งเหลือง
อืม แซ่บได้เฮ็ดนั่น
พื้นท้องเหลืองพื้นท้องสีข้าม น้อง เดี๋ยวเจอเจอเห็ดก่อขาว นี่
น้องดอกใหญ่ๆ
อ๋อตีนมันพี่น้องเอ้ย ตีนเห็ดตีนมันเอ้ยอีตานี่ก็
อืมดอก
นี่ดอก ปึ๊บ ดังตุบเลยครับ
อันนี้กระเท่าละมั้ง
เท่าแล้วคิดว่าสองดอก นี่เห็ดก่อดอกนี้ก็จนเท่าพี่น้องเอ้ย
เอาได้บ่
ที่เอาได้ผู้ตีนก็จะลุดหมดเลย มันที่เคย น้องเจเตี้ยเห็นเห็ดอีกแล้ว พี่น้องเห็นนำบ่เออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่นะเห็ดเพิงดำเห็ดเพิงถ่าน แซ่บๆแกงนะ นี่พี่น้อง เจออีกแล้วเห็ดเพิงดำ คักได้พี่น้องผู้ดอกในดอกหนึ่ง เจเตี้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่บ่พี่น้อง
ไม่เห็น
นั่นไงดอกเล็กๆสวยๆหนุ่มๆนั่นไง เอาไหมเก็บไหม
ก็มันไม่เห็นเนาะ โอ้ยหัวค่ะ
เออ เออนั่นละ เห็ดเพิงดำ
ดอกน้อยก็ดอก
โอ้ยแซ่บเถอะดอกน้อยๆแกงมันยำตับตบตบ เออเถอะพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็ดก่อ อืมสองดอก
สองดอก ดอกฝาแฝดเด้อ
สองดอก อืมสองดอกงามๆพี่น้อง
อืม
คัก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  พี่น้องพี่น้องเห็ดเตี้ยเห็ดเห็ดกอ มนได้เลยนะหกกับมนได้เพิ่นไม่ได้อ่อนได้เพิ่นว่านะ
อ๋อ
อืมหักแล้วอ๋ออยู่ในผู้ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใน
เฮ้ยบ่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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  พี่เดี๋ยวครับ
เอาเลย เอาให้วางซะเล็กเยอะ
เอาเอาเอา เดี๋ยวค่อยเก็บมันหก
หกเถอะ
อึบอึบอึบโอ้โห อึบ อืมนี่ไงหนุ่มๆสวยๆเบิ่งพี่น้องเอ้ย อืมตีดมันคักบ่ อึดดอกนี่พี่น้อง
ก็
อืมเห็ดก่อ เห็ดก่อขาวพี่น้องมีแม่นก่อแดง คักดอกใหญ่ๆหนาๆ น้องเห็ดตะไคร้ ดอกหนุ่มๆอืมสามดอกสี่ดอก
ตัวอันนี้จงไว้เนาะ
ตะไคร้ดอกหนุ่มๆ อืม
ร้อนปึดขึ้น
กระดุมเลย
อันนี้ปกไว้เด้อ
อืมโอ้ยปกมันเห็นอย่างกูหันดอกนะฮะ
ก็บ่ปกซะ
อ่ะดอกนั้นกันนะ อ่าดอกกูมันก็ต้องปกดอกนะ ปกไว้เขาก็เอาคือเก้าอะไรเขามาเห็นเขาก็เอาผู้ดอกนั้นอีก อืมดอกนะผู้
อ้าวไข่มันใหญ่มันก็เต็มโพดนะวะ
เออใครดอกเขาจะมาจ้งให้อีแม่เต็มโพนเนาะพี่น้อง
อันนี้มีจงไว้แล้วนี่
อืมจ้งรถ
อืม
อื
ให้จงก็บ่จงเนาะ
ม
อืมให้จงไว้
เขามาเขาก็เสียโอ้ขอบคุณมากมายเขาก็ว่าเฮ้อเนาะมาจองเวทเฮดไว้เฮ้อเขาก็
เออมันมาเก็บ
เฮ้ยเฮ้ย พี่น้อง ปึ๊บเฮ้ยเห็ดเพิงดำ
แกงแซ่บได้ไหมยังนุ่มๆอยู่
อืม โอ้พี่น้องเจอแล้วครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เห็ดถ่านได้พี่น้องเอ้ยมาเจอเห็ดถ่านได้บาทนึงอืม เห็ดถ่านเลือดพี่น้องเอ้ยนี่นี่ใส่กระตา อืม เบิ่งกว่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ละเต็มกระตาอีกแล้ว เนี่ย
เอ๊ะเห็ดนี่
รอหูรอตารอใจ ตั้งคุกมกอยู่ในแคมทางพี่น้องเอ้ย นี่นี่พี่น้องจะเตี้ยเจอแล้ว มื้อนี้มานเฮ็ดก่อขาวพี่น้อง
ดูดอง
อืมนี่อยู่ในนี่ก็มีเห็ด เห็ดก่อขาวกำลังอ้อ
ดอกน้อยมันหลายๆ
กำลังอ้อเห็ดก่อขาวกลับมาออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
เอาในดอกนี้
ที่ดี
ได้หาบ่ถึง
เออลุกมาเลย ลุกมาเก็บสิเธอ เธอก็ได้เนาะ
โอ้เน่าแล้ว
มันเน่าแล้วพี่พี่เอาดอกมันบ่เน่าพี่ พี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ดอกจ้ะ อึ๊บเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย เว้ยดอกน้อยก็ดอกเอาอยู่บ่นี่เสือปล่อยเอ็ดเสือมันสิ จงไว้สิ ดอกนี้ดอกนี้ก็สวยงามนะฮะ ดอกนี้อย่างสวยงามเป็นอย่างมาก
น่ะเหยียบเลย
ห่านที่ใดมันบไดแม่นโอ้ยเตี้ยนี่เออ
ห่างเลย
เบิ่งพี่น้อง
จะลายเนี่ย
พี่น้องสังเกตเห็นบ่
แม่งนะ
อ่าเห็ด
ของดำ
ของดำ อ่าเห็ดถ่าน
ของดำมาแรง
นั่นเห็นบ่พี่น้อง อยู่เคอๆกันนี่นะอันนี้เห็ดถ่านเลือดครับโอ้ยเต็มกระตาอัญญะอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มานแท้มานว่า
โอ้ไปใส่เสยน้องบัดนี้
แล้ว อืมพี่น้องนี่นี่นี่
กำลังเท่า
นี่กำลังเทาอ่ะตันโอ้ยพี่น้องเอ้ย ยายเต๋หาเห็ดมีเห็น กำลังปลิ้วโอ้ยกำลังออกฮะ กำลังออกหนุ่มๆเลยพี่ๆเพื่อนๆ หนุ่มๆตะอ้อตะอ้อ ตะอ้อตะอ้อเป็นตะฮักตะแท้ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่ในทางหยางเลยได้อ่าปงกระตาท่าอะไรอย่าเดียแล้ววะอือสุดยอดมาก เต็มกระตาบ่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องอี เห็ดพึ่งแดงอืมนี่เห็ดพึ่งแดงเด้พี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อแกงนะ เจ็บเพียพออีกแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เท่านะบ่
บ่บ่บ่เท่า เห็ดถ่านเลือด
บ่เท่าบ่
อือบ่เท่า เห็ดถ่านเลือดอันนั้นก็เห็ดเอก็ ออกอยู่ข้างกัน พี่น้องนี่ฮะ กึบอืม ดวงดีดวงดีมือนี้พี่น้องเอ้ย นั่นพออีก งานเต็มกระตา
เอาพี่
เต็มโพ่นอัญญะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเห็ดก่อขาวมัน มานเห็ดก่อขาวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ดอกนี้อีก เห็ดก่อขาว อืมดอกน้อย
เอาบ่ เอาซะ
ดอกน้อยมันเอา
มันเห็นละ
มันเห็นแล้วเอาเพิ่นว่า เอาได้พี่น้องให้เพิ่นว่าอืม โอ้ดอกนะโอ้ อืมดอกนั้นแมนบ่ อ๋อเก็บเก็บเก็บพี่น้อง
เอาไปข้างหลังจะมัน
มาพี่ดอก
มันลาเลย
อืมนี่ดอกนี้ อืมดอกนี้ก็คักพี่น้องเลย นั่น เป็นอะไรอีกพี่น้องไอ้ผู้ผู้ดอกผู้ผู้ โอ้เห็นหลายดอกอยู่ได้พี่น้องมาพี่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  อันนี้หักมีแม่นอันนี้ นี่
แม่นบ่นี่
เฮ้ยบ่แม่นเฮ้ย เนี่ยพี่น้องฮะดอกนี้ งามงามเห็ดก่อดอกนี้ สุดยอด นี่นี่นี่ ดอกนี้โอ้ยสุดยอด เห็ดก่อเริ่มออกเห็ดก่อขาวเริ่มกลับมาออกอีก เบิ่งว่าพี่น้องเต็มกระตาอันเนี้ยน้องพี่น้องเห็นเห็ดไหมฮะ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามปืดนั่นดีสองสามดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ยคักบอ เนี่ยสวยงามเป็นอย่างมาก น้องเบิ่งน้ำตะดุยในเห็ดนี่พี่น้อง นี่ อันนี้เป็นสลาเห็ดก่อสลาเห็ดก่อแต่เป็นเห็ดก่อขาวนะพี่น้องเนาะ นึ่งกินกับแจ่วปลาแดะพี่น้องเอ้ย มีเยอะภาคนะ แจ่วปลาแดะนัวๆนึ่งแบบนี้โอ้ย สุดยอดมากมาย นี่เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกงามๆสลาเห็ดก่อเห็ดก่อขาว เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เต็มกระตา อืม อ่าปูอีกดอกนึง อีกหนึ่งดอก อืมพี่น้องคักกระเดาะ พอมีอ้อจะป้าพอแล้วพี่น้องเอ้ยในนี้ <laughs> มันหมาน อีกแล้ว เนี่ย
เกือบเท้า
เกือบเท่า คักบอกพี่น้อง ผลงานเฮาเต็มกระตาอะเนี่ย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็สองสามดอกสี่ดอกถ้าแม่นเห็ดแดงจะเบิ่งเอา อืม
มันเป็นเห็ดอันก่อขาวนี่
มันเป็นเห็ดก่อขาวพี่น้อง เดี๋ยวเตี้ยเก็บแล้ว
มันคาไง
เออมันค่านั่นแหละนะค่าเงาอัน ทางในอีกแม่น
แม่นบ่
ทางในก็แม่นตัวนั้นก็แม่นนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยทางไหน
อันนี้ฮะ เดี๋ยวนี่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  เบิ่งเอานะเห็ดนะพี่น้อง
เธออีก
เบิดเลย
อืม
อืมผู้ผู้เห็ดเพิ่งก่อผู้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 อ๋อพี่น้องนี่พี่น้อง เก็บเก็บเยเตี้ยเก็บเก็บเก็บโอ้ยเห็ดเพิ่งก่อพี่น้อง โอ้ยดอกเดียว สุดยอดมากมาย
เห็ด
เบิ่งพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้
เต็มกระตะ
<laughs> เต็มกระตาอะญะ เอาแล้วเนาะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมาพาควรตะดุยกับยายเตียขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อมันมีได้แนวเซอร์ล่ะมันล้นกระต้าเลยพี่น้อง เบิ้ง มื้อนี้มานเฮ็ดก่อขาวขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องว่องฝ่ายคู่คนกันแล้วกันที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดูยูเซอร์กับยายเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายบายบายครับผมเห็นทางมือเลยพี่น้องพวก ทางมือเฮาปะมือบัดนี้